สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามา เที่ยวที่ เชียงคานนะครับ ก็จะถือโอกาสต้องมาใส่บาตรด้วยเลยนะครับมาใส่บาตรที่ เชียงคานแห่งนี้นะครับซึ่ง เชียงคานแห่งนี้ก็จะมีพิธีใส่บาตร กันทุกๆวันนะครับนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องแล้วก็จะใส่บาตรตรงนี้นะครับ
ตักบาตรไหมคะ
สองจุด
ค่ะนั่งได้เลยค่ะ
เรียนเงินจะพันแน่น้อย
ไม่มี นั่งเลยค่ะ
ครับ ใส่บาตรนะครับ
พันนั่งใกล้แม่นี่แหละ อ่ะเข้าไปหน่อยให้พ่อนั่ง
เอาสี่ชุดไปเลยก็ได้เก้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคนละชุดไปเลย แล้วก็ใส่เพิ่มเอา
ได้นั่ง ตามไหม พันนั่ง
เอามาชุดเดียวเราสองชุดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอานี้ไปอีกร้อยหนึ่ง
ไอ้เกดวันนี้
เกตคนละชุดเลยเกต
เกดไปอยู่กับฉันฉันมาอยู่กับมา
เราก็มาใส่บาตรนะครับเดี๋ยวรอพระนิดนึงครับเราดูคลิปกันยาวๆเลยนะครับ ก็ เอ่อเชียงคานเนี่ยนะครับจะเป็น บ้านพี่เมืองน้องกับ หลวงพระบางที่ประเทศลาวนะครับก็มีการใส่บาตรข้าวเหนียวแล้วก็ภูมิประเทศก็จะคล้ายๆกันนะครับระหว่างหลวงพระบางกับ กับเชียงคาน ครับ โอ้นี่อากาศหนาวมากนะครับเราก็ มาใส่บาตร ทำบุญนะครับ ก็ วิธีการคือข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียว ขออนุญาตกางกล้องนิดนึงนะครับเพราะว่า จะได้ เห็นพระถนัดถนัดนะครับ หยิบจกข้าวเหนียวนะครับ จกข้าวเหนียวทีละหน่อยนะแม่ไม่ต้องเยอะ เนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วก็เอานี้ใส่ดิบแล้วเดี๋ยวเขาก็จะวนมาอีก พระก็จะวนมาเยอะๆเยอะๆ
ขนมเสริมได้นะคะบอกขอเยอะๆค่ะ
ไม่เป็นไร ของผมสี่ชุดนะครับ
ค่ะอ่ะพอดีเลย
ไม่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 ครับมีไอ้นี่ไอ้นี่
อะไรนะเอาเลยเหรอ อ๋อถาดใช่ไหม
เราเอาถาดสี่ชุด
ใช่ สี่ชุดตรงนี้ว่า
เมื่อกี้ให้สองชุดแล้วนะคะ
ขนมรับไหมคะ
ไม่ใช่ฮะอันนี้
เนี่ยเขาคนนี้สี่ชุดเนี่ยคนเอามาไหมเนี่ยบอก
เอาไปของนู้นเหรอคะ
นี่ไงก็เอามาจาก
อันนี้จ่ายแล้วหนึ่งสองสามสี่
ไม่ใช่เอาเอาแค่ทั้งหมดเอาสี่ชุดเอง
อ๋อ
คนละชุดคนละชุด
อ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะถ้าเหลือก็วางไว้ที่นั่น
ครับครับครับ
เปิดกระติบข้าวเหนียวเลยนะคะใส่ข้าวเหนียวก่อนนะคะตามด้วยอะไรก็ได้นะคะถึงช้อนสุดท้ายแล้วจะตักให้หมดเลยนะคะ
ครับก็ ชุดตักบาตรนะครับ ก็ชุดละหนึ่งร้อยบาทเอ้ยชุดละห้าสิบบาท ก็เขาจะมีเสื่อมาบริการนะครับ ถ้ามาเองก็ไม่มีเสื่อนั่ง ครับเพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆที่มาแล้วนะครับ อันนี้เป็น เอ่ออันซีนของประเทศไทยก็คือการใส่บาตรข้าวเหนียว นะครับ ที่ เอ่ออำเภอเชียงคาน ใส่ได้ครับใส่ได้เลยครับ ก็ที่อำเภอเชียงคานนะครับ ก็จะคล้ายๆกับที่หลวงพระบางนะครับ ผมเคยไปที่หลวงพระบาง แต่ว่าตอนนั้นยัง ไม่ได้ถ่ายวิดีโอออกมานะครับ เพราะนั้น ก็ เพื่อนๆมีโอกาสมาเที่ยวได้เลยนะครับ ที่ อำเภอเชียงคานนะครับ จังหวัดเลยครับ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะประมาณ สิบเอ็ด องศานะครับ ก็ขอปิดคลิปเท่านี้นะครับ